สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel คลิปนี้นะครับผมเองก็จะมาแบ่งปันข้อคิดข้อธรรม ในเรื่องของกรรมเก่าหรือวิบากกรรมเก่านะครับที่เราเคยทำไว้ 14 อย่างด้วยกัน มาดูกันครับว่าวิบากกรรมเก่าที่เราเคยทำเอาไว้นั้นมีอะไรบ้าง และเราเองจะได้รับผลกรรมอย่างไรณปัจจุบันครับ มาดูวิบากกรรมตัวแรกนะครับ วิบากกรรมตัวแรกก็คือคนที่เกิดมามีอายุสั้น คนที่เกิดมามีอายุสั้นนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เป็นคนที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาก่อน หรืออาจจะเป็นคนที่เคยฆ่ามนุษย์ด้วยกันมาก่อน ชอบประหัตประหาร ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแบบนี้นะครับ ก็เป็นกรรมเก่าที่สร้างเอาไว้แล้วนะครับ พอมาในชาตินี้ก็เลยกลายเป็นคนที่มีอายุสั้น บางคนนั้นเกิดมายังเด็กอยู่เลย ยังตัวเล็กอยู่ กำลังน่ารัก แต่ก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาต้องเสียชีวิตก่อนวัยอันควร อันนี้ก็เป็นวิบากกรรมที่เขาเคยทำเอาไว้แล้ว ก็คือเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเอง หรือบางคนนั้นก็อาจจะกำลังเรียนหนังสือกำลังเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว กำลังทำมาหากิน กำลังทำงาน กำลังมีชีวิตที่ดี ก็มีเหตุทำให้เขาเสียชีวิตก่อนวัยอันควร อันนี้ก็เป็นเพราะวิบากกรรมเก่าที่เขาทำเอาไว้แล้ว ก็คือในเรื่องของการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเอง ส่วนวิบากกรรมเก่าข้อที่สองก็คือ คนที่เกิดมามีอายุยืน คนที่เกิดมามีอายุยืนนั้นก็จะตรงกันข้ามกับคนที่มีอายุสั้น คนที่มีอายุยืนก็จะเป็นคนที่มีความเกื้อกูล มีความเมตตา มีความกรุณาต่อสัตว์ทั้งหลาย จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นคนที่งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นคนที่มีความเกื้อกูล มีความเอ็นดู มีความเมตตา ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือมนุษย์ด้วยกัน ก็จะเป็นคนที่มีความเอ็นดูต่อผู้อื่น มีความเกื้อกูลต่อผู้อื่น ก็จะเป็นเหตุให้เขานั้นเป็นคนที่มีอายุยืน บางคนนี้ก็อยู่เป็นร้อยร้อยปี วิบากกรรมเก่าประการที่3ก็คือคนที่เกิดมามีโรคมาก บางคนนั้นเกิดมาก็มีโรคสารพัดโรคเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลาบางคนนั้นก็เจ็บป่วยตั้งแต่เด็กมีโรคสารพัดโรคแต่บางคนนั้นก็อาจจะโตมาเป็นวัยหนุ่มวัยสาวหรือกำลังทำมาหากินกำลังจะได้ดีแต่ก็มีโรคนู้นโรคนี้แทรกซ้อนเข้ามาทำให้ชีวิตนั้นเปลี่ยนไป หรือบางท่านเองแก่ตัวไปก็เป็นโรคสารพัดโรคเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือการสร้างเหตุด้วยการชอบเบียดเบียนผู้อื่นชอบทำร้ายชอบทุบตีหรือชอบทรมานผู้อื่นทำให้คนอื่นเสียใจก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่มีโรคมาก ส่วนวิบากกรรมเก่าข้อที่4ก็คือคนที่เกิดมามีโรคน้อย คนที่เกิดมามีโรคน้อยก็จะตรงกันข้ามกับคนที่มีโรคมากคือเป็นคนที่ไม่มีความเบียดเบียนต่อผู้อื่นหรือสัตว์อื่นเป็นคนที่มีความเกื้อกูลมีความเมตตาไม่ทำร้ายไม่ทุบตีไม่ด่าว่าผู้อื่นเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนใครหรือสัตว์ทั้งหลายก็จะไม่เบียดเบียน ดังนั้นการสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้วิบากกรรมเก่าที่เขาสร้างเอาไว้ก็ดีอยู่แล้วเมื่อเกิดมาก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพดีเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโรคหรืออาจจะมีบ้างแต่ก็น้อยจึงทำให้การใช้ชีวิตนั้นไม่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพการใช้ชีวิตก็จะมีความสุขอยู่ณปัจจุบันนี้ก็จะมีความสุขตั้งแต่เกิดมาในวัยเด็กจนวัยหนุ่มสาวหรือแก่ตัวไปสุขภาพก็ยังดีไม่มีปัญหาในเรื่องของด้านสุขภาพอันนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยที่สร้างมาดีก็คือเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายไม่ทุบตีไม่ทรมานผู้อื่นเป็นคนที่มีความเมตตาต่อผู้อื่น ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่5ก็คือคนที่เกิดมาไม่สวยไม่หล่อเป็นคนที่เกิดมาขี้เหร่เป็นคนที่เกิดมารูปไม่งามวิบากกรรมเก่าที่เคยสร้างมานะครับสำหรับคนที่เกิดมาไม่หล่อไม่สวยก็คือเป็นคนที่ชอบโกรธผู้อื่นใครจะด่าใครจะว่านิดหน่อยก็จะเป็นคนที่มีการโมโหมีความโกรธมีโทสะมีความขึงเครียดมีความโกรธแค้นคือเป็นคนที่ใครจะด่าใครจะว่าอะไรไม่ได้ว่านิดว่าหน่อยก็โกรธเคืองโกรธแค้น การสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้วิบากกรรมเก่าแบบนี้เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีรูปงามจะเป็นคนที่ไม่หล่อไม่สวยเป็นคนขี้เหร่คือชอบโกรธผู้อื่น ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่ 6 ก็คือ คนที่เกิดมามีรูปงามเป็นคนที่น่าเลื่อมใส เกิดมาหล่อเกิดมาสวยผิวพรรณดี เกิดมาเป็นคนที่มีรูปงาม ก็จะตรงกันข้ามกับคนที่ขี้เหร่ เพราะว่าคนที่เกิดมาหล่อเกิดมาสวย เกิดมามีรูปงามนี้ ก็จะเป็นคนที่ไม่โกรธใคร ใครจะด่าใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็จะไม่แค้นเคือง ไม่คับแค้นใจ เป็นคนที่ไม่ทำความร้ายให้ปรากฏ คือใครจะด่าใครจะว่าก็ตาม ก็ไม่มีความโกรธเคือง ไม่มีโทสะ ไม่มีความเครียดแค้น คือเป็นคนที่สร้างเหตุปัจจัยมาดี ฉะนั้นเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีผิวพรรณดี เป็นคนที่มีรูปงาม เกิดมาสวย เกิดมาหล่อ ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่ 7 ก็คือเป็นคนที่เกิดมามีศักดาน้อย มีอำนาจวาสนาน้อย คนที่เกิดมามีศักดาน้อยนั้นเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาผู้อื่น คือเคยสร้างกรรมด้วยการเป็นคนที่ชอบอิจฉา ชอบริษยา ใครได้ดี ใครทำอะไรที่เป็นประโยชน์ ใครจะกราบไหว้ ใครจะบูชา ใครจะเคารพนับถืออะไรก็แล้วแต่ เห็นคนอื่นได้ดีหรือเห็นคนอื่นทำอะไรก็ตาม ก็จะเป็นคนที่มีความอิจฉาริษยาในลาภสักการะของผู้อื่น ดังนั้นเมื่อสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ไว้ ก็คือสร้างกรรมเก่าเอาไว้อย่างนี้ พอมาปัจจุบันก็จะเป็นคนที่มีศักดาน้อย คือเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาน้อย ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่ 8 ก็คือ เป็นคนที่มีศักดามาก คนที่มีศักดามากนั้นก็จะตรงข้ามกับคนที่มีศักดาน้อย เพราะว่าคนที่มีศักดามากนั้น จะเป็นคนที่ไม่อิจฉาไม่ริษยาใคร คือใครจะได้ลาภสักการะ ใครจะบูชา ใครจะกราบไหว้ หรือจะนับถืออะไรก็แล้วแต่ ก็จะเป็นคนที่ไม่อิจฉาไม่ริษยาใคร เป็นคนที่มีความยินดี มีมุทิตาต่อผู้อื่น การสร้างวิบากกรรมแบบนี้เมื่อเกิดมาณปัจจุบัน ก็จะเป็นคนที่มีศักดามาก ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่ 9 ก็คือ เป็นคนที่เกิดมามีเงินทองน้อย มีโภคะน้อย คนที่เกิดมายากจนหรือมีเงินทองน้อย เพราะว่าเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักการให้ทาน อาจจะให้บ้างแต่ให้น้อย เมื่อเป็นคนที่ไม่ค่อยให้ทาน เช่นไม่เคยให้ข้าว ให้น้ำ ให้ยาน ให้ดอกไม้ ให้ของหอม หรือที่อยู่ที่อาศัย ประทีปโคมไฟ ทั้งแก่สมณะพราหมณ์หรือคนอื่นๆ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้รับวิบากกรรมเก่า คือเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติน้อย เป็นคนที่เกิดมายากจนมีเงินทองน้อย ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่10ก็คือ เป็นคนที่เกิดมานั้นมีเงินทองมาก เป็นคนเกิดมามีโภคทรัพย์มาก ร่ำรวย มีทรัพย์สมบัติมาก ก็จะตรงข้ามกับคนที่มีเงินทองน้อย เพราะว่าคนที่เกิดมามีทรัพย์สมบัติมีเงินทองมาก ก็จะเป็นคนที่รู้จักการให้ทาน เขาเป็นคนที่รู้จักการทำบุญ ให้ข้าว ให้น้ำ ให้ยาน ให้ที่อยู่อาศัย คือรู้จักการทำบุญให้ทาน วิบากกรรมเก่าที่เขาเคยทำบุญมาแล้ว เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะมีความร่ำรวย เป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมาก มีเงินทองมาก ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่11ก็คือ เป็นคนที่เกิดมาในสกุลต่ำ คนที่เกิดมาในสกุลต่ำนั้นเป็นคนที่เคยสร้างกรรมด้วยการเป็นคนที่มีความเย่อหยิ่ง ไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ ไม่ลุกรับคนที่ควรลุกรับ ไม่ให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะ หรือไม่เคารพไม่นับถือไม่บูชา คนที่ควรเคารพคนที่ควรนับถือคนที่ควรบูชา ดังนั้นเมื่อสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ พอตายไปแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ วิบากกรรมเก่าที่เคยทำไว้ก็จะกลับมาเกิดในสกุลต่ำ ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่12ก็คือคนที่เกิดมาในตระกูลสูง คนที่เกิดมาในตระกูลสูงนั้นก็จะเป็นคนที่ไม่กระด้างเย่อหยิ่ง ซึ่งก็จะตรงข้ามกับคนที่เกิดมาในสกุลต่ำ เพราะคนที่เกิดมาในตระกูลสูงก็จะเป็นผู้ที่สร้างเหตุปัจจัยด้วยการเป็นคนมีความอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ รู้จักลุกรับคนที่ควรลุกรับ รู้จักให้อาสนะคนที่สมควรแก่อาสนะ รู้จักให้ทางคนที่ควรให้ทาง รู้จักกราบไหว้ รู้จักบูชา รู้จักเคารพ คนที่ควรกราบไหว้ คนที่ควรบูชา คนที่ควรเคารพ เมื่อเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน วิบากกรรมเก่านี้ก็จะนำพาให้มาเกิดในตระกูลสูง ส่วนวิบากกรรมเก่าประการที่ 13 ก็คือคนที่เกิดมามีปัญญาทราม คือเป็นคนที่มีปัญญาน้อย คนที่มีปัญญาทรามนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้ว่าธรรมไหนเป็นกุศลธรรมไหนเป็นอกุศล ไม่รู้ว่าอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ คือเป็นคนที่ไม่เข้าหาผู้รู้ แล้วถามว่าธรรมไหนที่เป็นกุศลธรรมไหนที่เป็นอกุศล หรืออะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ หรืออะไรทำแล้วมีประโยชน์มีความเกื้อกูล อะไรไม่มีประโยชน์ไม่มีความเกื้อกูล เมื่อสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ พอมาเกิดเป็นมนุษย์ วิบากกรรมเก่านี้ก็จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่มีปัญญาทราม เป็นคนที่มีปัญญาน้อย ส่วนวิบากกรรมเก่าข้อที่ 14 ก็คือเป็นคนที่มีปัญญามาก คนที่มีปัญญามากนี้ก็จะตรงข้ามกับคนที่มีปัญญาทราม เพราะคนที่มีปัญญามากนี้ก็จะเข้าหาผู้รู้ เข้าหาสมณพราหมณ์ เข้าหาพระภิกษุสงฆ์ แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศล อะไรควรเสพ อะไรไม่ควรเสพ อะไรที่ทำแล้วมีประโยชน์ มีความเกื้อกูล อะไรที่ทำแล้วไม่มีประโยชน์ ไม่มีความสุข เมื่อสร้างเหตุปัจจัยแบบนี้ เป็นคนที่ศึกษาหาความรู้แบบนี้ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะทำให้เขาเป็นคนที่มีปัญญาดี เป็นคนที่มีปัญญามาก นี่คือวิบากกรรมเก่าทั้ง 14 ประการ ที่ทำให้มนุษย์เรานั้นเกิดมาแตกต่างกัน บางท่านนั้นก็เกิดมามีอายุสั้น บางท่านเองก็เกิดมามีอายุยืน บางท่านมีโรคน้อย บางท่านมีโรคมาก บางท่านก็เกิดมาจน บางท่านก็เกิดมาร่ำรวย นี้ก็เป็นกรรมเก่าที่พวกเราต่างคนก็สร้างเอาไว้แล้ว และปัจจุบันนี้พวกเราก็ได้กรรมเก่า ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือกายนี้เองที่เป็นกรรมเก่าที่พวกเรานั้นมีกันทุกคน ของใครของมัน ก็ตามเหตุปัจจัยที่พวกเรานั้นต่างคนก็สร้างเอาไว้แล้ว กลับมาพบกันใหม่กับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ